สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม มาเด้อกินข้าวกินสิอิ่มแล้วจังงั้น กินกว่าได้คลิปเลย
อ๋อตอนนั้นมันหิวเนาะ คิดทันนั่นน่ากิน
หิวยังกินท่านพ่อสามคำนี่เรียกบักหลายพุ่น
เอาเรากินไก่ดิ กินไก่
ตอนเดียว
สอง
วันนี้กินข้าวนะผมยวนทางลาดปลารุ่นนะครับวันนี้ขอบคุณแม่นุ่นด้วยนะผมนี่มันมาเห็นหน้าแล้วยังกินได้
คุณต้องกินอะไร มันมาเลยน้ำจ้ะ เอามาถึงว่า เอา
มากับไอ้น้องครับอัน เพื่อนเพื่อนนะครับ
ใส่ละอะตอม อะตอม
พี่
ยัง
ขนมโคก
อุ้ยกินเขาอยู่
ฮะ
กินเขาอยู่อย่าฝากกิน
เอาก็แสบอ่ะ
ไม่ว่าแซ่บ
เห็นใส่เสื้อสีชมพูน้องเครียดท่วงเสียเลย
อ้าวไม่ค่อยเห็นจากสีหวานกันนั่นนี่เนาะ
เอากระใส่อยู่แล้วอ่ะ
แต่งหน้าแล้วก่อนมันก่อนนอนเหรอท่านนี่ ถ้าแต่งหน้าไหนมันดีเห็นเท่า
แต่ว่ามันสิลมแล้วนั่น
เออยังไม่ลมอยู่
มันสิลมได้นี่
พี่เอากันเลย
เดี๋ยว
โอ้ยสิว่างก็ว่างว่าได้บัดนี้สิได้กินก็เนาะ
ชาเขียวเย็นให้เลย
เออเดี๋ยวให้ดู วันนี้ก็เป็นวันไลฟ์สดนะคะถ้าเราแต่งหน้าตะกอนหมูเลยแต่ง
เอาที่แม่ตอน
มานั่งแต่งตอน มาเอากินนี่ก่อน
ก็กินให้เหลือเดียวหมดเลย
เดี๋ยวมือได้กิน
ไม่บอก
บ่เอา
กินนะ
ไม่ นั่งว่าอันแต่งหน้าแล้วมานั่งกินข้าวอยู่หลังร้านมารุ่นจ้ะ แล้วก็จะกลับไปเติมหน้าใหม่พี่ก็จะไปแต่งหน้าเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นได้แต่งหน้าตะเว้น สวัสดีได้ปะ
อย่าลืมไปเบิ่งช่องตูนุ่ย Channel เด้อครับบ่ได้ลงคลิป3มื้อแล้ว เดี๋ยวให้ สภาพจิตใจกลับมาขึ้นสู่สภาพปกติก่อนนะครับมื้อนี้มันบ่ค่อยมีสมาธิเฮ็ดหยังหรอก เฮ็ดงานซะก่อน
เหรอ ชาเขียวเขาจะได้กินง่ายปะ
อันนี้คือกำลังใจของเราแล้วผมนั่นเขาบอกเออเชื่อผม
ตอนแรกว่าสิพาเพิ่นกินของเซเว่นพอดีแม่นุชมาเพิ่นซื้อแนวกินมาสู่กินจ้ะ แม่นุชคือใคร แม่นุชคือใคร
เอาแม่นุชคือแฟนคลับไง
แม่นุชมันก็เป็นแฟนเขาจ้ะเป็นนั่น ญาติกันก็เลยนุชนี่ล่ะซื้อให้กันพร้อมน่าจะกดให้กันพร้อม
แล้วมาเล่นน้ำหลายเทื่อแล้วครับแต่ว่า เมื่อก่อนเนี่ย
เพิ่งเลยมีโอกาสไทย
พากันเฝ้าไม่บ่ได้ที่แล้วพากันเฝ้าเราเลยบ่ได้ถ่ายแบบถ่ายคลิปเทื่อ
เมียน เพิ่นมาสองสามเทื่อแล้วมั้งสามเทื่อ
3-4 เทื่อ
สี่ เพิ่นมาดูดูแต่ว่ามีแต่แบบว่ามาแล้วแบบฝ่าแต่ว่ามีมื้อนี้ล่ะมาแบบบ่ฝากเลยเนี่ย
วันนี้เรามาเซเว่น
มานั่งถ่ายคลิปมานี่ เกิดมันเพิ่นมามื้อแลง
คุณหวยท่วงคุณเจ้าของ
เพิ่นมามื้อแลงก็สิบ่ได้กินข้าวบ่ได้หยังเนาะบ่ได้พ้อกันพร้อมกันแล้ว
ครับ ไอ้หยอกเนี่ยนะ ไปเดิมหัวด้วย
อะตอมมานี่ มานี่หน่อย
น้องว่าไปหรอ
กลางคืน มื้อเช้านั้นดิตาอันโทรหาไอ้ตุ้ย เพิ่นเห็นหน้าไอ้ตุ้ยแล้วเพิ่นนั่นเขิน
ฮะ
เพิ่นบอกว่าหยัง
<laughs>
เพิ่นบอกหยัง
ฮะ
เพิ่นบอกหยัง
อิหยังก่อนครับ พิมพ์ อ๋อ YouTube อ๋อ
เพิ่นบอกหยัง เพิ่นบอกหยัง
บอกแล้วว่าเราไอ้น้องเบิ่งเฮาใน YouTube
โอ้ ต้องเข้าใจนิดนึงด้วยเพราะว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กินข้าวเด้อครับผม
เพราะว่าเราไม่ได้อังกฤษนะคะ
ไอ้กินแล้วกินแล้วไอ้กินแล้วเรียบร้อยแล้ว
ไอเด่นแต่งหน้าปะ
ฮะ
แต่งหน้าไหม
บ่ทันได้แต่งครับจักหน่อยพุ่นล่ะ เพิ่นนัดแต่งบ่าย 2แต่ว่าอ้ายก็บ่ทันได้ เรียบร้อย
<laughs>
หนูเกดก็กำลังอัดคลิปคือกันพี่น้อง
อันตรายเลย
อัดคลิปกำลัง กัน
ดาดัน
อัดตับกันสนั่นสะเนื่องเลย
อังกฤษจำกันแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องอ้าวกินข้าวกินข้าว อัดคลิปซะ
อาจารย์ไหนได้ดิ อาจารย์เด่นเลย
ไปขึ้นคู่ไป
ต้องก่อนล่ำเลยแต่ก่อน
ผู้ใดคือว่าคืออันว่าที่ว่าเป็นบาปบ่นะนะ
ตอน รับมันได้เด้อ
ฮะ
แต่อยู่บ่ว่าคือ
โหหลานแล้วแบบว่า
ว่าเป็นขึ้นคู่จะว่าเป็นบาปบ่แล้ววะ
คือ
ก็เขียนไว้ก่อนแล้วมาเขียนกับบ่ทันได้อันนี้เด้อล่ะ ใช่ป่ะ
ต้องท่องให้ได้ก่อน ท่องได้ปุ๊บเราก็ค่อยดำเนินการในต่อไป
ที่ก็ยังบ่ได้เลย ใช่ป่ะ
ครับ
เหรอ
กินข้าวเช้าด้วยครับมีหมูกิน
นั่งกินคนเดียว
มันกินผู้เดียวมีนายากครับ กินสามคำหรือเท่ากิน
เหรอ
ก็เลย
มื้อคืน
ก็เลยบอกน้องเคทว่ามานั่งกินข้าวเป็นหมู่เด้อกับตอน
มื้อคืนนี้ย่าว่า อัน อ้ายคือบ่กินข้าวเลาว่าเลาเอาแนวกินมาให้แต่ว่าอ้ายบ่กิน
อ๋อกินอยู่เดียว
เลาว่าอ้ายบ่กินเลากินแล้ว
มาเด้อครับ
เอ้ยดาชาเขียวได้แล้วบ่ ชาเขียวจังแต่นั่งกินข้าวจนว่าปานนี้ เพิ่นเฮ็ดให้ลูกค้าก่อน เพราะว่าเราไม่ได้รีบ
ครบแล้วบ่แม่
สู้ๆมาเลย
ครบแล้วบ่
แซ่บตา
โอ้
เป็นกำลังใจให้
ครบบ่ทันครบ
เหรอ เพราะมันสิมีแต่เสียงลมติ ถ่ายคลิปอยู่นี่
บ่ทันรวยน้ำเขาคือเก่า เห็นยามใดก็บ่ทันรวยก็คือเก่าตอน
แล้วว่าอย่างก่อน
โอ้ยบ่ยากหรอกครับผม
อ๋อเขากิฟ
ครับ ครับผมมาก
เราบอกภาษาไทยแต่
แม่นแม่นครับมาทุกรอบครับมาทุกรอบ
มันก็เลย สำเนียงมันก็เลยเป็นนั่นจังเลย
เพิ่นเอาภาษาไทยบ่ว่า
แม่น
ครับ
เอาโอเคคือฟังบ่รู้เรื่อง
ที่ว่าจังไดล่ะเนาะ
รีบรีบเลย
เราไม่ได้อังกฤษนะคะต้องเข้าใจนิดนึง
ที่เมืองนอกเนาะผม เที่ยวอยู่หลายปีแล้ว
ตกดินแล้วแบบไม่เห็นเลยเนาะ
แล้วก็สิถมไปเบิดเลย มีเงินก็สิถมดินไปอีกอยู่
เห็นที่นี่เป็นซองล่างแบบนี้
ไกล น่าไปหยัง
ครับ
แต่ว่ามันถมคันถ้าถมปึ๊บมันก็สิสูงกว่าทางพู้นเด้บัด
บ่
หลังจากมันเฮ็ดกำแพงอีกคือเก่า
ครับโอ้ถือว่าอันดับ
นี่แหละ
ต้นๆของ
ตั้งใจว่าสิต่อมาอีกสามเสาสี่เสา
ก็มีการจัดคอนเสิร์ตออนไลน์นี่ล่ะครับผม
ทางนี้ทางพู้นก็สิต่อเฮ็ดโรงรถ
ก็ดีใจมาก
บ่มีแนวมางุ้มไว้บ่
ครับได้มาเที่ยวหาน้องหานุ่งหาพี่หาน้อง
ไม่มี จ้ะ
หรือว่า
เก็บไว้มื้อแลง
ก็ ฮักแพงกันเนาะครับเนาะกับ
เอาไปกินที่เนี่ยก็ได้
ทีมงานน้อง
อิ่มแล้วบ่นี่
ก็ผูกพันนำ
เฮ้ยมันกินอยู่วะ
บ่ว่าสิเป็น
มันนี่
นัก
คือ
นักดนตรีบ่ว่าสิเป็นทีมงานหมดทุกคนนะ
โอเค เราก็จะกินนะคะเออสวยมือ
ไปเล่นที่ไสก็บ่สบายใจคือม่วนคือมาเล่นอยู่นี่ ครับ ครับแม่น
กินข้าวมันยังไง
ครับ ครับ
ข้าวใหญ่โพด
ครับผม
กินแซ่บป่ะ
ครับ โอ้
ก็
เกือบ 10 ปีเนาะครับเนาะร่วมงานกันครับทีมงานจากผมก็ได้
กินแบบโดแล้วว่าท่านเบิดอยู่
ร่วมงานกัน ประมาณ 7 ปี เกินบ่ครับเกินเนาะ
เพราะว่าแต่กี้แต่แพ้วๆบ่ทันได้ ออนไลน์ก็โอ้ยก็นำกันว่าซั่นเนาะ
แม่น
กันอันแสดงนำกันอยู่ตลอดหั้นนะ
ครับผม
เข้าอาจจะขึ้นเนาะค่ะ
คือจืดคือจืด ครับ
ทีมงานเฮาก็เที่ยวมาแวะมาชมรถ
ครับ
หือ
นี่ค่ะ
ต้มรถใหม่มา
คุณยายกินข้าว
ย่างสุก
แสดงความยินด
ข้าวเหนียวดำค่ะไม่รู้
ีกับทีมงานกับน้องๆครับ
ชิมค่ะ
เอาสำหรับแม่เดี๋ยวผมยาง
น้องเกียรติ
เขากำบ่
พูด
แม่หนูมาใหม่บ่
จ้า หนึ่งข้าวเหนียวดำให้ไม่รู้
อืม
เอาใหญ่ตัวใหญ่ตัวก็ยืนสั่นน่ะ
ชิม
มานั่งอยู่ยายเฮา
ไม่ได้ เดี๋ยวงี้
จ้า
งานนานุนมาคนละหนึ่งเขา
แม่นั่งที่หรอกลูก
มาลูกอะ
ข้าวเหนียวดำอร่อยไปเลยค่ะ
มาคุณยาย
เอาให้เพิ่นเบิ่งไงค่ะ
สวัสดีครับ
ตรงนี้ละ FC ข้าวเหนียวดำค่ะ
ข้าวกำ
ระยะหนึ่งมาใหม่ๆให้เพิ่นเบิ่งในตู้ ข้าวเหนียวดำค่ะ
นี่ลูกอันนี้ เออ
พี่รักมาแล้วบ่ โอ้บ่แม่นเลย
แม่ว่ามันข้าวเหนียวอีเนาะ
มันมาบ่ได้ผสมน้ำเลยเนาะเหนียวเหนียว
พี่รักแล้วสิจอดรถไสบ่
หือ
ยังดีกว่าดอก
แล้วสิจอดรถไสบ่
ไม่รู้
ตุ้ยๆเคยกินบ่
ก็ครับได้กินดูอยู่
เพราะว่าคิดบอกเราว่าให้เอารถมาจอดนี่จะได้ขนของขึ้นเลย
เขากำ
อีสูน้ำปลาลุงก็น่า
จั่งได้บ่ยากยาม
มันเหนียวดีอยู่
บ่เที่ยวยาก
ไหนคนสวย
หม้องจอดก็สิบ่มี
คนสวยวันนี้ยายได้ยังลูก
จมก่อน
ตาม
จมก่อน เออไกลรถบ่เป็นหยังดอกตั้งนานแล้ว
โอ้ย
คือว่าเอาเขาไปในห้องหนังหมดจ้า <laughs> เดี๋ยวไก่พูด อิ่มแล้วนี่ ชาเขียวชาเขียว
เอาสายยางมันก็ดึงมาโน่น
ข้าวสุดท้ายอิ่มแล้ว
เอา กินไว้
กินชาเขียว
เสียไหมนะ
นั่งกินเป็นละคือนั่งกินเล่นมันเขา
โอ้
ล่มก็อยู่บ้านอยู่
แล้ว
มันเป็นน้ำตัก
เกือบห้องเก๋เลย
หืม
นั่นดาว
อืม
ซื้อเกือบมาให้คู่กับมาทนทนคือแต่มันสั่งดาวเนี่ยนะ
ตั้งเลยวะเนี่ย เอา
2 อาทิตย์เดี๋ยวบอลลูนเกือบขาดสามคู่
โว้ย
น้องใส่เกือบซุปบะทน
มันบ่แม่นเกิบกัดนั่นน่ะมันกัดเกิบ
ทั้งกัดทั้งปาดรอยไฟดิ
น้องใส่เกือบซุปบะทน
กัดเกิบแล้วมันสิขาดแล้ว
ใช่แล้ว
นั่น
ปิด
ว่าตัวอีมากงวยซะเนาะ
นี่ลองข้าวเหนียวนี่ลูกอ่ะ ข้าวเหนียวดำอร่อย
เอ้าแล้วได้ข้าวเหนียวดำโอ้แม่ย่ายหนึ่ง
แม่ยายหนึ่งมาเพิ่นมา
โอ้มา
มาเพิ่นเลยมาหนึ่งมาให้กิน
จ้านี่ละ
อันนี้
มาชิมของมันคือกันนั่นล่ะ
บ่จ้า
เจ็ดเพื่อนเจ็ด
เดี๋ยวเมื่อกรุงเทพ
มันคือบ่ได้ฮ้อนไว้
ล้างมือก่อน
อันนี้มันเป็นข้าวกล้อง
นะเอา
ข้าวกล้องอันนี้ข้าวคัด
เอา
มีอยู่แต่ว่าหนูบ่ได้ฮ้อนไว้
ไอปิด
เก็บกากเอาบ่
ปิด
ให้ปิด
เพราะว่า เขาอันนี้เพิ่นจะมีกากจักหน่อยนะ
ให้ปิด เสียสละให้
ลูกหลาน
พี่เสียสละให้น้อง
ดาวกันขายเบิด
ทำเลย
มันเหนียวดี
นุ่มมันเขาไหม้พอมันหอมพอแต่ว่าถ้าเราไปเฮ็ดใส่กะทิใส่อันนี้เฮาก็แต่ว่าหนึ่งเนี่ยอุ้ย
เอาไปจิ้มยังวะ
เอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ
แปลกๆแน่
เดี๋ยวก็จะ
ไว้เราได้
ไปแต่งหน้าแล้วนะครับผมตอนนี้บ่าย 3 2 นาทีแล้วนะครับ
ทำปานนั้น
บ่าย 3แต่ไม่มากกว่าเกือบ2
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวช่องตัวในชาแนลเดี๋ยวหาคอนเทนต์ไทยได้ครับผมรอติดตามนะ
เอ้า
ถ่ายคลิปไว้นะ
ถ้าเขาเห็นผีปลาลงน้
ได้
เพิ่นได้ยินบ่ล่ะน่ะ
ำยางมาจากกับผีเนาะ
ไอ้อาจีทำทางยางเป็นทางหรอเกียร์ทำทางถีบเลยไอ้จีตีกันการกันสองรอบหมด
เจ้าเขา มาแล้ว
ยังมากันบอกอย่าง นะ
เอ้า เจ้ามันลมเนี่ยลูก
เจอกันคลิปหน้าเด้อครับผมคลิปนี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาเบิ้งนะครับเข้ามาให้กำลังใจนะครับผมแล้วก็คอยติดตามมาโดยตลอดเนาะนะครับผมเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอบคุณทุกคนครับผมบ๊ายบาย
ค่ะ
ที่รถไฟเรา